สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ พี่พี่ เพื่อนเพื่อนนะครับ วันนี้อ่าสวัสดีปีใหม่ก่อนเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกันนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง พระปิดตากรุวัดพนมรอกนะครับ ซึ่งมีสองพิมพ์นะครับ มียัน นูนนะครับ ยันนูน เดี๋ยวขออะไร ชี้หน่อยนะครับ ขอไม้ชี้หน่อย ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ <laughs> ครับ ก็จะมียันนูนนะครับผม นะครับเนี่ยครับ ซึ่งยันเนี้ยเป็นยันเถาะนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย ซึ่งหลายอาจารย์เนี่ย ใช้ใช้ส่วนใหญ่แล้วเรียกว่าจะใช้กันเยอะนะครับ เป็นยันชาตรีนะครับผม อยู่ยงคงกระพันนะครับ นะครับนี่ครับ มียันนูนกับยันจมนะครับ ซึ่งหลายหลวงพ่อในยุคนั้นเนี่ยใช้กัน เยอะนะครับ ซึ่งก็น่าจะร่ำในสมัยยุคนั้นก็คงจะร่ำเรียนน่าจะเป็นวิชาพื้นฐานด้วยครับ หรือว่าที่จะใช้ยันตัวนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องชาตรีนะครับ นี่เป็นความคิดของผมเองนะครับผม แล้วก็จะมีอักขระนะครับกำกับอยู่เนาะ ใช่ นะโมพุทธายะหรือเปล่า นะครับ นะครับผม แล้วด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่เป็นพระปิดตานะครับ ซึ่งเขาว่าเป็น หลวงพ่อนะครับ เป็นซึ่งเขา สันนิษฐานกันว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เป็นอุหรือเปล่าครับเนี่ยครับ ยันอุหรือเปล่าครับคล้ายๆใช่ไหมครับ ด้านหน้านะครับก็จะแตกต่างกันหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ ซึ่ง ท่านก็ ถูกค้นพบใน กรุวัดพนมรอกนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อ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 เดียวกันกับหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่คนเจอนะครับ ที่คนพบเจอนะครับผม ถ้าล้างออกมานี่ก็เป็นสีทองเลยนะครับ นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูความงามนะครับ ความงดงามขององค์ หลวงพ่อนะครับ พระปิดตานะครับ นะครับผม นะครับผมเอาในสีนี้ดีกว่า นะครับจะเป็นยันนูนนะครับจะมีสองพิมพ์นะครับมียันนูนกับยันจมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวยันนะครับยันเถาะนะครับ และนี่ก็เป็นอักขระนะครับไม่ใช่ ตัวนะหรือเปล่าครับเนี่ย นะโมพุทธายะหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นความ <laughs> ผมเองนะครับผม นะครับด้านฐานนะครับใต้ฐานก็เป็นรอยตะไบที่เหมือนกันนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็จะมีอักขระด้วยนะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ นะครับผม แล้วก็ยันจมนะครับเดี๋ยวเอายันจมมา นะครับ นี่ก็เป็นยันจมนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นยันจมนะครับ ก็มีอักขระเหมือนกันนะครับแล้วแต่เป็นจมเข้าไปนะครับ นะครับผม ข้างหน้าก็นูนเหมือนกันนะครับเป็น อุหรือเปล่าครับ แล้วก็มีอักขระนะครับผม ครับมี มีอักขระตรงนี้ด้วยนะครับเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอ่า ซึ่งพบเจอในกรุวัดพนมรอกเช่นกันนะครับ พระ พระปิดตานะครับ นี่นี่ไม่ได้ล้างนะครับผม ก็หวังว่า ท่านคงจะ ได้พบได้เห็นนะเนาะ หากท่านใดมีไว้บูชาก็ จะดีมากเลยนะครับ เป็นยันเถาะนะครับเป็นยันชาติชาตรีครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับผม นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอ ให้ท่านโชคดีมีชัยกันนะครับตลอดปีสองห้าหกแปดนะครับ ก็สวัสดีครับ